เปิด 11 ละครรีเมคจากทางช่อง 3 ละครสุดโด่งดังเหล่านี้ในอดีตจะกลับมาสร้างความประทับใจให้พวกคุณอีกครั้งกับเวอร์ชั่นใหม่จะออกอากาศที่หน้าจอช่อง 3 ก็ไปเริ่มกันที่เรื่องแรก เมียจำเป็น ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2544 นำแสดงโดย บีสวิทและน้ำฝนกุลณัฐออกอากาศทางช่อง 7 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำแสดงโดย ไม้วลิตและพายลินลดา สองเสน่หา ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2548 นำแสดงโดย วีวีรภาพ และอ้ำพัชราภา ออกอากาศทางช่อง 7 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำแสดงโดย คิมเบอร์รี่ และเจมมา พระจันทร์ลายพยัคฆ์ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2553 นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และอ้ำพัชราภา ออกอากาศทางช่อง 7 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำมารีเมคใหม่ในชื่อ เกมล่าทรชน นำแสดงโดย หมากปริญ และแต้วณฐพร เพลิงพายุ ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2548 นำแสดงโดยออยธนา และอ้ำพัชราภา ออกอากาศทางช่อง 7 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำมารีเมคใหม่ในชื่อ ปมเสน่หา นำแสดงโดยเกรทวรินทร์และไอซ์ปรีชญา ภูตแม่น้ำโขง ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2551 นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ จุ๋ยวรัทยา และเอมี่มรกต ออกอากาศทางช่อง 7 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำแสดงโดยไม้วลิต อุ้มอิสยา และยี่หวาปียาการ เก็บแผ่นดิน ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2544 นำแสดงโดย กัปตันภูธเนศ อ้อมพิยดา ออกอากาศทางช่อง 7 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำแสดงโดย พลนวัฒน์ ไอซ์พานุวัฒน์ และอุ้มอิสยา เลือดเจ้าพระยา ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2556 นำแสดงโดยออยธนา ยุ้ยจีรนันท์ และเอกรังสีโรจน์ ออกอากาศทางช่อง 7 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำแสดงโดยบูมสุภาพร เด่นคุณ และป๊อปถากูล ดาวคนละดวง ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2542 นำแสดงโดยพีททองเจือ และอ้อนเกวลิน ออกอากาศทางช่อง 7 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำแสดงโดย เกรทวรินทร์และบูมสุภาพร น้ำผึ้งขม ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2552 นำแสดงโดย ฉัตรชัยเปล่งพานิช และเจนนี่ ออกอากาศทางช่อง 3 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำแสดงโดย โดมปกรณ์ และยี่หวาปียาการ ปีศาจแสนกล ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2553 นำแสดงโดยฟิล์มรัฐภูมิ และก้อยรัชวิน ออกอากาศทางช่อง 3 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำแสดงโดย โบ๊ทธารา และลาล่าลาลิสา เทพธิดาปลาร้า ออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2552 นำแสดงโดยอาร์ตพศุตม์และแพทณปภา ออกอากาศทางช่อง 3 ส่วนเวอร์ชั่นใหม่นำแสดงโดย ชิปปี้ศิริน และกระทิงขุนณรงค์ และทั้งหมดนี้ก็คือ 11 ละครรีเมคที่กำลังจะออกอากาศสู่หน้าจอช่อง 3 ใครรอดูเรื่องไหนอยู่ก็คอมเมนต์บอกให้เรารู้ด้วยนะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ